สรุปผลการพัฒนาพื้นที่อำเภอแม่สาย ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดเชียงราย ห้า ปี ในห้วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในด้านการสร้างจิตสำนึกและความรักในสถาบันหลักของชาติ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคส่วนต่างๆในพื้นที่อำเภอแม่สาย ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม และพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน ณ หอประชุมพระเจ้าพรหมมหาราชที่ว่าการอำเภอแม่สาย นอกจากนี้ยังได้มีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์จำนวน เจ็ดสิบเอ็ด รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และในช่วงค่ำของวันเดียวกัน ภาคส่วนต่างๆ ยังได้มีการจัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อพระองค์ท่าน นอกจากนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคส่วนต่างๆในพื้นที่อำเภอแม่สาย ได้ร่วมกันดำเนินโครงการอนุรักษ์ และบำรุงรักษาสภาพแม่น้ำสายและแม่น้ำรวก เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม โดยเป็นการดำเนินการในแหล่งน้ำในพื้นที่อำเภอแม่สายทั้งหมด สาม แห่งได้แก่ พื้นที่ตำบลเวียงพังคำ ตำบลแม่สาย และตำบลเกาะช้าง โดยการดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม คณะสงฆ์อำเภอแม่สายได้ร่วมกับภาคส่วนต่างๆ จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลครั้งที่ เจ็ด แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ ณ วัดน้ำจำ หมู่ สิบสอง ตำบลโป่งผา และอำเภอแม่สายยังได้เข้าร่วมพิธีบรรพชาอุปสมบท โครงการบรรพชาอุปสมบท เก้าร้อย รูป เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ วัดพระธาตุผาเงา อำเภอเชียงแสน เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ภาคส่วนต่างๆในพื้นที่อำเภอแม่สาย ยังได้เข้าร่วมพิธีถวายพวงมาลาสักการะ หน้าพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย และได้เข้าร่วมพิธีถวายสักการะเครื่องสักการะ หน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ณ อุทยานศิลปวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวง อำเภอเมือง สำหรับการพัฒนาพื้นที่อำเภอแม่สายตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดเชียงราย ห้า ปี ในประเด็นการพัฒนาที่ หนึ่ง การสร้างมูลค่าเพิ่มด้านการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์โดยดำรงฐานวัฒนธรรมล้านนา เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม อำเภอแม่สายได้เข้าร่วมพิธีแถลงข่าว และการรับมอบธงสัญลักษณ์ของจังหวัดเชียงราย ในการเป็นเจ้าภาพการจัดงานโครงการการจัดมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale เชียงราย สองพันยี่สิบสาม จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้ให้ทุกภาคส่วนในพื้นที่ สำหรับประเด็นการพัฒนาที่ สาม การพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้านการค้า การลงทุน การบริการ และโลจิสติกส์ ในห้วงเดือนที่ผ่านมา อำเภอแม่สายได้ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงราย ร่วมตรวจสอบสต็อกน้ำมันปาล์มคงเหลือระดับจังหวัด ณ บริษัทโกลเด้นบอนดารี่ หมู่ หก ตำบลศรีเมืองชุม อำเภอแม่สาย ซึ่งผลการตรวจสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สำหรับประเด็นการพัฒนาที่ สี่ การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้ดำรงความสมบูรณ์และยั่งยืน เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม อำเภอแม่สาย ได้ติดตามผลการก่อสร้างโครงการขุดลอกลำเหมืองสาธารณประโยชน์ เหมืองปากัดหมู่ที่ สิบสาม บ้านสันหลวงใต้ ตำบลเกาะช้าง ซึ่งการตรวจสอบปรากฏว่าการขุดลอกเป็นไปตามรูปแบบรายการและเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย สำหรับประเด็นการพัฒนาที่ ห้า การพัฒนาคุณภาพชีวิตและทรัพยากรมนุษย์และความมั่นคง เพื่อส่งเสริมสังคมสร้างสรรค์นั้น ในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตและทรัพยากรมนุษย์ เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม อำเภอแม่สายได้ให้การต้อนรับคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับจังหวัด ณ อาคารอเนกประสงค์บ้านดอยงามหมู่ที่ สอง ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สาย โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ บ้านดอยงามหมู่ที่ สอง ตำบลเวียงพางคำ ได้รับเลือกให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่นระดับอำเภอของอำเภอแม่สาย และเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สาธารณสุขอำเภอแม่สาย โรงพยาบาลอำเภอแม่สาย ได้ร่วมกับภาคส่วนต่างๆในพื้นที่อำเภอแม่สาย จัดกิจกรรมการให้บริการหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว ประจำจังหวัดเชียงรายครั้งที่ สิบเจ็ดทับสองห้าหกห้า โดยกิจกรรมจัดขึ้นณวัดสันต้นปุย หมู่ที่ ห้า ตำบลห้วยไคร้ อำเภอแม่สาย นอกจากนี้ยังมีการลงพื้นที่ออกเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ตำบลห้วยไคร้จำนวน ห้า รายด้วย เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม ที่ทำการปกครองอำเภอแม่สาย กิ่งกาชาดอำเภอแม่สาย สมาชิกแม่บ้านมหาดไทยอำเภอแม่สาย ได้ร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ธนาคารเลือดโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ ออกหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ ณ หอประชุมพระเจ้าพรหมมหาราชที่ว่าการอำเภอแม่สาย โดยมีผู้สามารถบริจาคโลหิตได้จำนวน สองร้อยเก้าสิบแปด ราย และเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม อำเภอแม่สาย และเทศบาลตำบลเวียงพางคำ ได้ร่วมกับภาคส่วนต่างๆ และประชาชนในพื้นที่ ได้เข้าวัดทำบุญสืบสานพระพุทธศาสนา เนื่องในวันอาสาฬหบูชา ณ วัดวิเชษมณี ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สาย และเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ที่ทำการปกครองอำเภอแม่สาย ยังได้ถวายหลอดไฟ เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา แด่พระพุทธิวงศ์วิวัฒน์ ณ วัดห้วยไคร้ใหม่ และได้ถวายหลอดไฟเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา แด่พระภาวนาโกศลเถระ ณ วัดมงคลธรรมกายาราม ตำบลโป่งงาม อำเภอแม่สายด้วย สำหรับด้านความมั่นคงนั้น กองบังคับการควบคุมที่ สอง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ สาม ได้สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ การสกัดกั้นผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ในห้วงเดือนกรกฎาคม มีผลการจับกุมทั้งหมด เจ็ด ครั้ง รวมจำนวนคนทั้งสิ้น แปดสิบสี่ ราย แยกเป็นชาย สี่สิบเก้า ราย และหญิงอีก สามสิบห้า ราย และสามารถจับกุมผู้นำพาได้อีกทั้งหมด สี่ ราย และในด้านการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดนั้น กองบังคับการควบคุมที่ สอง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ สาม ได้ดำเนินการจับกุม หนึ่ง ครั้ง เป็นยาไอซ์จำนวน ห้า กิโล และเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม อำเภอแม่สายได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการร้อยใจรัก ตำบลเวียงพางคำ ซึ่งการดำเนินการเป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์ในด้านการแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัดเชียงรายที่วางไว้ และเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม อำเภอแม่สายยังได้เข้าร่วมการตรวจสถานที่ขนส่งสินค้าในพื้นที่อำเภอแม่สายร่วมกับคณะทำงาน กองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ซึ่งผลการตรวจสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม ที่ทำการปกครองอำเภอแม่สายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่ที่ขออนุญาตจัดให้มีการเล่นพนันชนไก่ สาม แห่ง ในพื้นที่ตำบลเกาะช้าง ตำบลแม่สาย และตำบลโป่งงาม ซึ่งผลการตรวจสอบเป็นไปตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องทุกประการ และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทำการปกครองอำเภอแม่สายได้มีการจัดประชุมชี้แจงและสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายสถานบริการให้กับผู้ประกอบการร้านอาหารบริเวณเลียบคลองชลประทานจำนวน สิบสอง แห่ง ซึ่งผลการดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย นอกจากนี้ในแต่ละหมู่บ้านในทั้ง แปด ตำบลนั้น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ชรบ อปพร และอสม ยังได้ร่วมมือกันเพื่อตั้งด่านชุมชน ออกตรวจพื้นที่เพื่อรักษาความปลอดภัยในชุมชนให้กับประชาชนในพื้นที่นั้นๆด้วย สำหรับภารกิจของนายอำเภอแม่สายในห้วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั้น เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม นายอำเภอแม่สายพร้อมด้วยนายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สาย ได้ร่วมพิธีฉลองมุทิตาจิต พระมหาล่าภูริวัฒโน เนื่องในโอกาสทำบุญฉลองพัดประเรียนธรรม สามประโยค ณ วัดถ้ำปลา ตำบลโป่งงาม และเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม นายอำเภอแม่สาย ได้เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการเป็นเจ้าภาพผ้าป่าการศึกษามหากุศล เพื่อสมทบทุนการศึกษาจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนและพัฒนาศักยภาพนักเรียนผู้พิการทางการมองเห็น ณ โรงเรียนศึกษาคนตาบอดแม่สาย ตำบลศรีเมืองชุม และเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม นายอำเภอแม่สายได้เข้าร่วมพิธีสถาปนาคณะกรรมการบริหารสโมสรโรตารี่แม่สายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมปิยพรพาวิลเลียน ตำบลแม่สาย และเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม นายอำเภอแม่สายได้เข้าร่วมงานและได้อ่านหมายรับสั่งพระราชทานเพลิงศพ นางบัวออนจับใจนาย ซึ่งได้รับพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ โดยท่านเป็นโยมมารดาของพระครูหิรัญอาวาสวัด เจ้าอาวาสวัดหิรัญญาวาส ตำบลเกาะช้าง อำเภอแม่สาย นอกจากนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม นายอำเภอแม่สายยังได้เป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสในงานพระราชทานน้ำหลวงสงศพของพระครูขันติจันทสาร ณ ศาลาปฏิบัติธรรม ชั้นสอง วัดศาลาเชิงดอย ตำบลห้วยไคร้ จบการนำเสนอ ขอบคุณครับ